วัสดีค่ะ พามาเก็บ แบล็คเบอร์รี่ป่านะคะแบล็คเบอร์รี่ป่านะโอ้โห ดกเดดกเดนึกว่าจะหมดยังไม่หมดเลยเนี่ยสุกกันหมดแล้วพี่น้องจ๋า สุกหมดแล้ว อันนี้มีหนามนะ มีหนามนะ มีหนามนะคะโหเล็บมือเพิ่งจะทำงานมาเสร็จๆใหม่ๆนะพี่น้องจ๋า เยอะว่ากันเด้อมือโอ้ลูกลูกลูก ลูกใหญ่เหมือนกันนะพี่น้องจ๋า ลูกใหญ่เหมือนกันนะ อือหือ เยอะนะดกมากพี่น้อง นี่รอยเขามาเก็บใช่ไหม นี่มีรอยเขามาเก็บทั้งนั้นเลยโอ้โห หนามเยอะนะพี่น้องจ๋าอ้าวมาปักเสือคอย โอ้ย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  ไม่ คอยสิพาเขามามุด มุดเบิ่งตรงนี้นะพี่น้องจ๋า มันขึ้นหลายโพดหลายเถียแถะ พุ่นนะโอ้โหดกมาก ดกมากพี่น้องจ๋า อันนี้ใกล้เราเอง ใกล้ๆเราอันนี้ใกล้ๆเรา สุดยอดของความดกเลยนะคะทุกท่านจ๋า แต่ละกิ่งแต่ละกิ่งนะ โอ้ กินไหมกินไหมพี่น้อง อืม อืม มันดกเนาะ อืม มันใกล้เกินไปแล้วมองไม่ชัดใช่ไหม เพราะเราอยู่ใกล้ต้นมันไง <laughs> บุกเข้ามาเขาพาเราบุกไงเห็นไหมรอยเขาบุกเข้ามาเก็บ อืม อืม อืมตะวันสองตา โอ้โหดกมาก ลูกใหญ่ด้วย ลูกไม่เล็กนะ ข้างบนนู่นพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเก็บมาเด้อมาเก็บคนไทยบ้านเฮานั่นแหละ คนอยู่เมืองนอกก็เก็บจนเบื่อแล้วล่ะแต่คนไทยบ้านเฮาบ่ทันได้เก็บเนี่ยเออมาเด้อมาเด้อ บำรุงสายตานะอืม อืม แซ่บเลยแซ่บเลย โอ้แมงวันแมงวัน แมงวันเที่ยวไปเที่ยวตลาดคนไหนไม่สะอาดคนนั้นมัน อืม สุดยอดความงาม เดี๋ยวจะพาไปชม ของน้ำเวลา summer นะ นี่เห็นไหมเขาตัดหญ้า เวลา summer เนี่ย ก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้ละจ้ะ แต่ก็มีหลายท่านะ มีหลายท่า มีหลายท่าก็คือมีหลายบอลเล่นนะใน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 หนองน้ำหนองนี่โอ้โหนี่ก็ทางเข้าเขานะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เก็บแบล็คเบอร์รี่นะดกมากเต็มข้างทางไปหมดนะพี่น้องจ้ะ มีแต่แบล็คเบอร์รี่นะ อืม นี่เราจะพาเดินไป ท่าน้ำท่าน้ำ ย่างไปท่าน้ำน้ำกันพี่น้องจ้า แดดสะท้อนเลยนะวันนี้อากาศดีพยากรณ์อากาศเขาบอกมา ฝนไม่ตก อากาศก็ประมาณยี่สิบสามองศาเซลเซียสนะคะทุกท่านจ้า แบล็คเบอร์รี่เต็มป่าเลย แต่อันนี้ไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่นะอันนี้กินไม่ได้นะ อันนี้สวยพิฆาตนะ เขาจะปลูกให้มันสวยเฉยๆอันนี้นะ ตามหมู่บ้านนี่ก็ปลูกกันเยอะแบบนี้ แล้วก็ปลูกให้มันสวยเนาะ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ จะมาท่าน้ำค่ะท่าน้ำ ท่าน้ำท่าน้ำ อืมถึงหน้าซัมเมอร์เขาก็จะมาเล่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่แถวนี้แหละคือ สาวๆวัยรุ่น เด็กนักเรียนนะคะเด็กอ้า ได้ภาพสวยได้ภาพสวยโอ้โห ไปซะละ น้ำเย็นน้ำใสไร้ระรินปลาไม่เห็นนะ น้ำใสไร้ระรินเห็นตัวปลา ว่ายวน โอ้ยไปมา น่า สุขใจเขาจะพาข่อยลอยเด้ นี่มันลอยอยู่ตรงน้ำนะคะทุกท่านจ๋า เห็นไหมเนี่ย มันลอยคอยอยู่ตรงน้ำได้เนี่ย <laughs> อ่าแมลงปอ โอ้ยเนาะ อ่างน้ำใหญ่นะคะจะมีหลายหลายท่าเด้อมีหลายท่าเล่นท่านี่ก็แม่นท่าที่ทายมือบ้านมือก่อนนี่ก็แม่น ท่าไปรุ่นก็แม่นเด้อพี่น้องจ้า เสมอแต่ว่า แต่ว่า อาจจะมีปิ่งเด้อพี่น้อง คิดว่านะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าคิดว่าจ้ะ สวยไหม บรรยากาศเนาะ บรรยากาศคลองน้ำนะคะทุกท่าน อือ เขาก็มานั่งเล่นกันในวัยรุ่นเขาเลิกโรงเรียนมาโรงเรียนก็อยู่ใกล้ที่ทำงานเรานั่นแหละพี่น้องจ๋า โรงเรียนพระเวทนะโรงเรียนเอ่อ โรงเรียนเอ่อเอกชนนะ อืม อยู่ติดกับที่ทำงานเลยแหละ เสียงเจ้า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 เด็กเขาเล่นกันนะจ๊ะทุกท่าน อืม นี่แหละ ออกไปก่อนแหละ แบล็คเบอร์รี่ก็กินแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วจ้ะ ก็กินทุกวันจ้ะ ผลไม้ก็นี่ตามทางนี้ไปเลยนะจ๊ะ เก็บกินได้จ้ะ ลูกพลับนะคะลูกพลับลูกไหมเนาะ ลูกพลับจะลูกใหญ่ลูกไหมจะลูกออกม่วงๆนะ อืม ก็เยอะเหมือนกันจ้ะ ทีนี้เราจะเดินอีกเส้นทางหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ bye bye แค่นี้ก็แล้วกันนะคะทุกท่าน bye bye